ก็สวัสดีทุกคนนะขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขัน HOK TGPL The Great Commander ครับอันนี้เป็นรอบ สิบหก ทีมฮะการเจอกันระหว่างแอมบาร์บี้ครับเจอกับนายหัวกล้วยฮะ ใครชนะครับจะผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมต่อไปฮะนายหัวกล้วยครับเล่นเตียวหุยฮะส่วนด้านของแอมบาร์บี้ครับเจ้าประจำฮะตัวเดียวตัวเดิมไงครับ เตียวเซียนนะ นี่ชมจากใจจริงนะฮะพี่บัลลี่ครับ
离战斗开始还有三十秒。
นี่แฟนคลับ TGPL ตั้งแต่สมัยยุคก่อตั้งอะฮะก็เมื่อประมาณ สี่ร้อย กว่าปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ <laughs> นะ พี บี ฮะ แอมบาบี้ครับ ก็ด้านของ เอ่อตัวฝั่งแอมบาบี้อาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะในเรื่องของช่วงต้นเกมฮะคือต้องมาดูก่อนว่า
离战斗开始还有十秒。
ในหัวกล้วยครับจะกดได้ไหมฮะถ้ากดต้นเกมได้ครับโอ้โหต้องบอกว่าลำบากเลยฮะแอมบาบี้นี่ ยากที่จะชนะฮะแต่ว่าฮะ
战斗开始。
ถ้ากดไม่ได้ครับและแอมบาบี้ครับได้มีโอกาสได้ฟาร์มได้รัด creep ไปได้รัดทหารไปเรื่อยครับได้เก็บทหารไปเรื่อยฮะมีเงินมีทองเป็นของตัวเองครับ ในหัวกล้วยครับโอกาสชนะเนี่ยน้อยเลยฮะ คือต้องกดต้นเกมไม่ได้ครับคือมี skill พุ่งเข้าไปหาแล้วครับสำหรับด้านเตียวหุยฮะ ต้องเอาให้อยู่หมัดครับคือเตียวเซียนตอนแรกๆเนี่ยบางมากฮะแล้ว skill เนี่ยการที่จะฆ่า creep เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายฮะ นะต้องมาดูว่าความเหี้ยมโหดของสาวน้อยแอมบาร์บี้ครับจะมีหรือเปล่าครับแล้วตอนนี้ครับผู้ชายที่แกเข้าไปแข่งเนี่ยแกก็ไปเชียร์อะไรกันนักหนาเนี่ยฮะมาดูใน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 ช่อง TGPL ดีกว่าครับอย่าไปเชียร์ในเกมฮะ เออ เรียกอะไรนะเรียกว่า soldier อะไรเนี่ย soldier สิพี่ตูนทหารมันดูแปลก ไม่ได้ไม่ได้ soldier soldier อ๋อทหารนี่แหละนะ <laughs> เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเรียกทหารเท่สุดละโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งไอ้ไกการหน้ายังมีแข่งได้ฮะสำหรับด้านของป๊อปปี้ครับใจเย็นฮะแล้วตอนนี้ครับพยายามตอบมาฮะคือถ้าหัวกล้วยครับเป็นเตียวหุยแล้วไม่เข้าไปแบบนี้ฮะโอ้โหสบายฮะแอมบาบี้กองเชียร์ครับกองเชียร์กองแช่งทั้งหลายฮะยิ้มได้เลยครับ โอกาสชนะสูงฮะ เพราะว่าครับเก็บตังค์ไม่ได้ฮะ เจอด้านของเตียวเซียนออก item ได้เยอะครับแล้วตอนนี้ออก item มาเป็นดูดเลือดก่อนนะฮะส่วนทางด้านของเตียวหุยออกเกราะมาเลยครับ เอาเกราะมาไว้ก่อนฮะคืออย่างน้อยครับโดนตีเบาๆครับดูการลัดครับใกล้เคียงกันมากฮะนะ ยังเน้นไปที่ last shot มากกว่าฮะในหัวกล้วยครับคือถ้าแซวไม่แซวหนักๆฮะแล้วทางด้านของตัวเตียวเซียนเนี่ยยืนเลนได้ครับน่ากลัวฮะ คือถ้าจะเล่นเตียวหุยครับต้องเข้าไปแบบลึกๆบ่อยๆฮะให้เขาไม่เขาไม่สามารถกล้าแค่คีบแบบนี้แหละครับลงแล้วจังหวะนี้ยกขึ้นมาฮะเตียวเซียนครับ ยังอยู่ได้ฮะคือต้องแซวแบบนี้บ่อยๆครับสำหรับด้านของเตียวหุยครับถ้าอยากจะชนะฮะ คือแซวให้เขาไม่สามารถเข้า creep ได้ครับคือมันต้องมีระแวงเข้า creep นี่แหละฮะ ต้องมี skill พุ่งว่าไหร่พุ่งครับพุ่งเข้าไปหาแล้วงัดหนึ่งทีพุ่งแล้วไปแล้วงัดครับเลือดแค่นี้ฮะอยู่ได้ไม่นานแล้วจังหวะนี้งัดขึ้นมาแบบนี้แหละครับโอ้โหแล้วผลักไปครับเตียวเซียนแต่โดนแซวอยู่ครับแล้วหันหัวกลับทำไมเตียวหุยถ้าแกใจห้าววันนี้ฮะก็ต้องเข้าแล้วครับ โอ้โห นี่เห็นเป็นผู้หญิงครับเบามือเหลือเกินนะนะของเตียวหุยครับโอ้โหใจดีมากฮะ ผู้ใหญ่ใจดีจริงๆครับหนวดเขานี่ firm เลยฮะนะ ไม่หืนกระหายเท่าไหร่ครับ <laughs> ดูเป็นคนใจดีมากครับนะ แล้วก็ต่อไปเลยครับตอนนี้ฮะเรื่องการลัดคีครับเป็นเตียวหุยที่ทำได้ดีกว่าครับโอ้เตียวเซียนฮะ เป็นตัวยิงไกลครับแต่ลาตอนนี้ฮะลาอาจจะระแวงมากไปหน่อยฮะคืออาจจะไม่ได้ ไม่ได้พุ่งโฟกัสที่การลัดลัดช็อตนะไม่เหมือนเตียวหุยครับเนี่ยฮะ เน้นไปที่การลัดช็อตครับเตียวเซียนต้องพยายามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องตอดฮะต้องตอดให้เยอะครับเนี่ยฮะตอดแบบนี้ครับตอดให้เตียวหุยเลือดน้อยๆฮะ ให้เข้ามาเนี่ยกล้าเสียงเข้าว่าเข้ามาครับต้องแบบนี้ฮะส่วนเตียวหุยเองครับต้องระวังในเรื่องของ skill ครับ skill ด้านของ Extra เอ ที เค ครับที่มันจะตอดเราได้ดีฮะ ฉะนั้นต้องประวิงระยะเอาไว้ครับแล้วถ้าเขาใช้ skill มาดูครับเตียวหุยจะพุ่งหรือเปล่าครับเนี่ย creep มันไม่มีฮะเอ้ยขออภัยฮะทหารไม่มีฮะ คือไม่มีคุ้มทางด้านของเตียวเซียนฮะเตียวเซียนเจ็บแน่ๆฮะ เนี่ยฮะ พยายามจะ Extra เอ ที เค ไปครับต่อเป็นเส้นตรงฮะ ลาก creep ไปเรื่อยครับนี่เริ่มใกล้กันอีกแล้วฮะ ห่างกันประมาณ สามสี่ คิวครับ ดูผมยังสะดุดใช่ไหม เน็ตอาจจะมีปัญหาหรือเปล่าครับนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผู้ชายครับเราไม่ค่อยอยากแก้ปัญหาให้เท่าไหร่ฮะถ้าเป็นผู้หญิงครับป่านนี้ฮะไปดูที่บ้านให้ละครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นนะฮะยังไงก็ดูที่เน็ตอีกทีครับแต่ว่าฮะถ้าใครกระตุกจริงๆฮะลองไปดูข้างบนจะมีช่องสองช่องนะฮะจะมีช่องที่เป็นเขียนว่าทวิตเอ่อทีวีกับ local นะฮะถ้าเข้ามาหน้าแรกเนี่ยมันเป็น Twitch ที วีอาจจะกระตุกเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นเน็ตออกนอกฮะแต่ว่าถ้าดู local ครับภาพความชัดอาจจะไม่ชัดมากฮะแต่มันลื่นจะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะฮะ นะ พี่เบลลี่ไม่มีทีมนะฮะไม่มีใครเอาไม่จริงหรอกครับนะ คนอยากอยู่กับพี่เบลลี่เยอะแยะครับนะฮะแต่พี่ไม่เลือกเองฮะ <laughs> ตอนนี้ฮะกลับบ้านกันไปฮะเลเวลห้าทั้งคู่ครับทางหัวกล้วยฮะเน้นไปออก item ครับไม่ได้อัพ skill passive นะฮะเลือกธาตุไม้มาฮะการยืนเลนก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับคือถ้าทางด้านของตัวเตลเซียนเนี่ยไม่ต่อเท่าไหร่ครับโอ้ยยืนเลนสบายฮะเดี๋ยวพอมี heal ก็ heal ไปครับเลือดลดไปก็ค่อยๆ heal ฮะมี skill ดูดเลือดเองด้วยครับนะ สำหรับด้านเตียวหุยครับส่วนเตียวเซียนฮะอัพไปที่ passive ครับเอารองเท้ามาฮะกะว่าวิ่งเข้าไปหนีหรือว่าเข้าไปหาด้วยฮะคือใช้ไปอยู่ได้สองทีครับเพราะว่าเอา spell ไฟมาฮะไฟเนี่ยประโยชน์ของมันฮะมันมีวิ่งเร็วเข้าไปครับเป็น rush นะฮะแล้วก็มี teleport นะฮะอีกอันนึงเป็นด้านของ regen นะฮะเป็น regen เลยฮะชื่อ regen เลยครับชื่อง่ายๆมากฮะ regen regen ฮะ สะดุดทุกทีเลยสะดุดรักครับทุยยังกล้าเล่นฮะแล้วจังหวะนี้ครับงัดขึ้นมาครับอู้แต่โดนผลักออกไปครับเตียวหุยฮะแล้วกด ulti ดูดมาดูดมาเตียวหุยเลือดมันเหลือน้อยแล้วเตียวหุยก็ ulti ไปครับสู้ครับแลกกันเข้าไปฮะแต่ว่าแอมบาบี้ครับถอยมาแต่ป้อมช่วยยิงครับเตียวหุยมาแล้วแลกกันตายครับโอ้แต่เป็นแอมบาบี้ฮะ ได้ first ก่อนครับอ้อขออภัยครับเป็นเตียวหุยที่ได้ first ก่อนฮะ โอ้โหแล้วแลกกันไปฮะจังหวะเมื่อกี้ครับแอมบาบี้ถอยต้องถอยให้สุดครับ โอ้แล้วเหมือนจะมีซาลาเปาให้กดเลือดฮะมีหรือเปล่าครับมีด้วยฮะ โอ้แล้วไม่กดซาลาเปาไว้ก่อนครับโอ้แล้วตายเลยฮะหันมาตบเขาฮะกะว่าจะคิวครับ โอ้แล้วโดนเตียวหุยฮะ ฆ่าไปก่อนนะจังหวะเมื่อกี้เสียดายแทนนะคือถ้าถอยสุดครับแล้วเตียวหุยเข้ามาแล้วฮะคือลงมันลึกเนี่ยเตียวหุยพลาดแล้วครับ โอ้แต่ยังโชคดีฮะสามารถคิวได้ก่อนนะฮะตังมันเลยเยอะกว่าเขาครับแล้วออกมาเป็นด้านของบลูไอซ์ครับอันนี้เพิ่มโจมตีฮะแล้วมี passive เป็นเอ่อเจาะเกาะเป้าหมายอาจจะลดเกาะเป้าหมายฮะ ถ้าโจมตีถูกครับ เอาแล้วฮะส่วนเตียวเซียนครับตอนนี้อัพ passive มาเป็นเลเวลสามเท่าเดิมครับแล้วก็เพิ่มมาเป็น Dragonfire ฮะนี้ให้ตีเร็วขึ้นครับสูสีแล้วฮะคู่นี้ครับ อืมกลับบ้านสุดเมื่อกี้ครับได้แล้วฮะ โอ้โหหันกลับมาเอาเขาหน่อยครับคือจริงๆเนี่ยถ้าจังหวะแรกเนี่ยต้องบอกว่าคือต้องแลกให้สุดไปเลยก็ได้ครับโอ้แล้วมีไปถอยหันหลังให้เขาครับ โอ้ไม่โจมตีฮะ เนี่ยแล้วจังหวะนี้งัดขึ้นมาเอาละฮะเตียวหุยครับแล้วกดดูดมา ulti มาแล้วผลักเขาไปไกลๆครับเตียวหุยโดนต่ออยู่แล้วถอยฮะ ยังไม่กด spell ยังไม่กดธาตุน้ำครับยังไม่ฟื้นฟูเลือดครับยังอยู่ได้ฮะโอ้แล้วดูจังหวะเมื่อกี้ครับเอ็กใต้ทีเคมาไม่โดนฮะ หัวกล้วยครับบังอาจทำร้ายน้องน้องอะไรนะน้องบีมนะฮะ ในใจร้ายมากครับนะ นี่ครับโอ้โหพยายามใช้ skill ตอดมาเรื่องของการ last shot ครับเป็นทางด้านของนายหัวกล้วยครับทำได้ดีกว่าฮะแต่ถ้าถามจริงครับ เรื่องของการ last shot นะหัวกล้วยเนี่ยแม่นจริงๆฮะ คือเข้าไปหา creep ถ้าเข้าไปหาทหารได้ดีมากครับคือในมีตัวตีใกล้ครับคือไม่คือด้วยความที่อย่างที่บอกครับว่าเตียวหุยมี skill พุ่งเข้าไปหาฮะแล้วมี skill งัดขึ้นมาฮะแล้วมันเป็นทำ damage ครับ คือถ้าจะเข้าไปหา หาทหารเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวบางๆอย่างด้านของเตียวเซียนด้วยฮะโอ้โหเข้าไปถึงตัวเมื่อไหร่ครับเตียวเซียนเจ็บแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาแล้วงัดหนึ่งทีครับเตียวเซียนพยายามผลักพยายามผลักแล้วกดลัดวิ่งหนีครับแล้วหันมาตีครับหันมาตีหันมาตอดเอกใต้ทีเคไปจบเมื่อกี้ครับโอ้โห ออกเกราะมาฮะสำหรับเตียวหุยครับ ยังป้องกันตัวเองได้ดีครับโอ้แล้วไม่กดด้วยฮะไม่กดธาตุน้ำไอ้ธาตุไม้ด้วยฮะแล้วจังหวะนี้ ulti มาเงิบครับโอ้แล้วเตียวหุยก็ ulti มาครับดูดมาไม่โดนแล้วผลักไปครับเอาเลยฮะตอนนี้ครับรัดก็ใช้ไปแล้วด้วยตัวหุยครับ เมื่อ cooldown มันยังมีอยู่ฮะ skill พุ่งก็ไปหาครับ Battle Dance ครับ โอ้โหไม่งั้นฮะลำบากเลยครับแล้วเตียวเซียนตัดสินใจ warp กลับฮะ โอ้จังหวะเมื่อกี้ ulti เงือบครับ ulti ไปแล้วไม่โดนครับเพราะเขาพุ่งเข้ามาหาก่อนฮะ โอเตียวหุยแก้ทางได้ดีมากฮะจังหวะเมื่อกี้ครับต้องชมในหัวกล้วยครับ แล้วไม่กดด้วยฮะธาตุน้ำครับใช้ตอนสำคัญจริงๆฮะดูดิฮะยังมีอยู่ครับคือถ้าบวกกันแลกกันแบบเมื่อกี้ครับ ดีแล้วฮะตัดสินใจกลับบ้านนะสำหรับด้านของเตียวเซียนนะไม่งั้นตายแน่ๆฮะ ยืนแลกไปไม่คุ้มครับโอ้แล้วจังหวะนี้จะมารีบมากดทางด้านของทหารไว้ครับ ไม่ให้เข้าใกล้ป้อมครับ ตอนนี้เรื่อง last shot ครับโอ้ห้าสิบหกต่อเจ็ดสิบสามครับห่างกันเกือบเกือบยี่สิบนะฮะ บีมสู้ๆครับโอ้โหแอมบาร์บี้มาเชียร์กันเต็มครับ เออลืมชื่อผู้หญิงได้ไงเออปกติเราก็ไม่เคยลืมนะ ไม่ไม่ค่อยจำนะช่วงนี้ผู้หญิงเยอะมากฮะนะ <laughs> ดูดูเป็นเพย์บอยนะเออ นะไอ้ช่างกล้าจริงๆเราแล้วจังหวะนี้เตียวหุยมาแล้วครับมาแล้วฮะเตียวหุยจะพุ่งหรือเปล่าโอ้แต่ไม่เอาครับเอา creep ครับนี่ฮะคืออย่างที่บอกครับพอมี skill พุ่งครับโดนบ่อยๆฮะต้องระแวงบ้างครับเนี่ยฮะ คือทำให้การเก็บเรื่อง last shot เนี่ยลำบากไปกว่าเดิมเลยครับเพราะว่ายิ่งระแวงกลัวเขาพุ่งบ้างอะไรบ้างฮะการโฟกัสเรื่องของการ last เนี่ยมันลำบากฮะเนี่ยฮะ ออกมาได้ดีมากครับคือช่วงต้นต้นเกมอย่างที่บอกครับถ้าเตียวหุยกดไปครับถ้ากดได้ฮะ โอกาสชนะจะสูงมากครับ คือถ้าไม่กดจังหวะแรกๆฮะแล้วปล่อยให้ด้านของแอมบาบี้ฟาร์มครับคือเขาจะยิงยิงได้แล้วพอมี item ครับยิงแรงฮะ ยืนยิงแรกยังได้เลยครับ แล้วตอนนี้เตียวหุยครับกด passive มาเป็นเลเวลสองครับแล้วออกมาเป็นด้านของบีฮอคครับ ส่วนทางฝั่งแอมบาบี้ฮะตอนนี้เริ่มเพิ่ม damage ให้ตัวเองแล้วครับเนี่ยฮะออกมาเป็นวูดวูด อะไรนะ Wood Sword อีกอันฮะเป็นสองอันนะครับ ตอนนี้มีเงินในตัวเก้าร้อยกว่าๆครับน่าจะออก item ชิ้นใหญ่ไปเลยครับไม่น่าจะอัพ passive แล้วครับนะ อยากจะได้ damage ฮะ ต้องการ damage ครับ เอ่อด้านของเออร์เลอร์ครับไปโฟกัสเรื่องการแข่งจะดีกว่านะฮะมาจะนั่งจีบสาวๆในช่องแชทมันไม่ดีนะครับนะ เดี๋ยวได้ถ่ายทอดสดเมื่อไหร่จะแซวให้ยับนะฮะเอาให้ยับยู่เลยครับ <laughs> เออมาอยู่ที่ผมนะความได้เปรียบมันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ <laughs> ก็ตอนนี้ครับเวลาผ่านไปสิบกว่านาทีแล้วครับสกอร์ยังเสมอหนึ่งต่อหนึ่งฮะความได้เปรียบเนี่ยยังไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ฮะแต่อาจจะเป็นทางด้านของเตียวหุยที่มี item ค่อนข้างจะเหนือกว่าครับนะนิดนึงฮะนิดเดียวเท่านั้นฮะ เลเวลเนี่ยเท่ากันครับเลเวลสิบครับ การลัดแล้วจังหวะนี้งัดขึ้นมาครับกด ulti เอาไว้แล้วผลักออกไปครับในหัวกล้วยโดนไล่ยิงอยู่กดลัดเลยหรือเปล่าครับแล้ววิ่งตามครับยังใส่หัวกล้วยกดหิวขึ้นมาแล้วหัวกล้วยใจจะงัดเข้ามากกว่าตีสู้ครับแล้วตะถอยทำไมแล้วไม่ตีโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเตียวหุยที่เก็บไปได้ฮะโอ้โหแล้วพลาดครับทางด้านของ เตียวเซียนนะคือถอยเองครับหันหลังไปจบเมื่อกี้ครับ คือได้เปรียบอยู่ครับแต่ว่าคิดว่าเขาจะวิ่งเข้ามาฮะคือทางนี้ก็เองก็รอ cooldown ครับรอ cooldown skill เองเหมือนกันฮะ โอ้เตียวหุยครับโชคล้วนๆครับจังหวะเมื่อกี้ครับฝีมือบวกโชคเลยฮะ โอ้โหแล้วเป็นเตียวเซียนที่หันหลังกลับก่อนครับ โอ้ยแล้วยืนแรกจากเมื่อกี้น่าจะได้ด้วยฮะคือมันมี skill passive ของเขาครับ นี่ฮะมันยิ่ง stack ดอกบัวครับมีศัตรูใกล้ๆฮะ แล้วทำให้ศัตรูตีเมื่อกี้มี skill ทำให้ศัตรูตีเบาด้วยครับ โอ้ตัดสินใจพลาดนะหันหลังออกมาเมื่อกี้ครับ เลยโดนทางด้านเตียวหุยเล่นเลยครับแล้วมาเป็นเลเวลสิบเอ็ดครับ ulti เลเวลสองมันจะยิ่งโหดกว่าเดิมครับสำหรับเตียวหุยฮะ อีกสามสิบวิครับมี ulti เมื่อไหร่ครับเตียวหุยโหดเมื่อนั้นฮะน่ากลัวจริงๆครับ คือ damage มันแรงฮะแล้วทางฝั่งของแอมบาบี้เองไม่ได้ออกเรื่องของเกราะมาครับโดนตีแรงจริงครับแต่โดนบ่อยๆก็เจ็บฮะ เอาละครับตอนนี้ฮะ ออกมาเป็นฮอตไฟนี่ฮะเพิ่ม critical มาครับ คือเรื่องของการไล่ฆ่าเนี่ยมันถูกต้องเลยครับจากเมื่อกี้ฮะ โอ้แต่มันพลาดไปหน่อยครับที่หันหลังกลับเร็วครับสำหรับเตียวเซียนฮะ ตอนนี้มาแล้วครับเตียวหุยฮะ อัพ passive มาเป็นเลเวลสามครับตอนนี้เงินติดตัวมีหกร้อยครับส่วนทางฝั่งของเตียวเซียนนะออก item มาเหลือเงินสามร้อยกว่าครับ ต้องประมาณแปดร้อยฮะสำหรับอัพ passive เลเวลสี่ครับ ต้องฟังกันไปเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้ฮะ last shot ห่างกันเยอะพอสมควรฮะห่างเกือบสามสิบครับ เวลาผ่านไปประมาณสิบสองนาทีครับขออภัยครับแป๊บนึงฮะเออ จะ ใส่เข้ามาที่ tower แล้วครับสำหรับทางด้านของเตียวหุยฮะ อาจจะกระตุกเล็กน้อยฮะเมื่อกี้สับหน้าจอหน่อยนึงฮะ ได้เปรียบครับคืออีกหนึ่ง kill ครับเตียวหุยชนะฮะ ต้องมาดูว่าจะตามตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อสองได้หรือเปล่าครับสำหรับ score kill สำหรับแอมบาบี้ฮะ เลเวลเนี่ยห่างกันอยู่ หนึ่งครับสิบสองกับสิบเอ็ดครับ ต้องรัดให้ได้เรื่อยๆครับโอ้ต้องฟาร์มตังค์นะฮะตอนนี้ครับ แล้วอัพมาเป็นเลเวลสี่ครับ passive ครับพอได้ปุ๊บอัพเลยฮะ น่าจะไม่ออก item แล้วครับสำหรับทางด้านของเตียวเซียนฮะน่าจะอัพให้เป็นเลเวลห้าไปเลยฮะส่วนเตียวหุยครับ ต้องมาดูครับว่าถ้ายืนนานกว่านี้อาจจะอัพไม่น่าจะอัพ passive เป็นห้าหรือเปล่าฮะอาจจะออก item ก่อนหรือเปล่าฮะถ้าออกเกราะมาค่อนข้างจะได้เปรียบแน่ๆฮะแต่อัพ passive เองก็ได้เกราะครับนะได้ เอช พี ได้รู้สึกจะได้เกราะหรือเปล่าไม่ได้เกราะฮะได้ เอช พี ครับ แต่ตอนนี้ต้องการเกราะเลยครับคือถ้าตีเข้ามาเบาครับสำหรับหน้าของเตียวเซียนฮะเตียวหุยยืนยิ้มฮะเนี่ยฮะคือมันเขาไม่กล้าเข้าเลยครับเข้ายากมากฮะเตียวเซียนฮะจะเข้าไปเตียวหุยครับคือกด skill พุ่งครับ คือถ้ามันอยู่ไกลป้อมจากเมื่อกี้ฮะโอกาสที่เตียวหุยจะพุ่งเข้ามาเนี่ยสูงแน่ๆครับแต่มันอยู่ใกล้ป้อมไปหน่อยฮะนั่นแล้วเขายังมี skill ลัดที่จะวิ่งหนีออกมาฮะ แล้วเตียวหุยโดนต่อไปเนี่ยฮะต้องต่อแบบนี้ครับมี damage แล้วครับต้องต่อได้เยอะฮะเตียวหุยเองครับคือตอนนี้เนี่ยถ้าเกราะเยอะครับจะไม่กลัวแบบนี้ฮะตอนนี้เกราะมัน มันเยอะตอนแรกครับแต่ตอนนี้มันเริ่มจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะช่วยกันสักเท่าไหร่แล้วฮะเพราะ damage ของทางฝั่งเตียวเซียนฮะมาเป็นร้อยจะร้อยห้าสิบแล้วครับ มีคนบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรนะยังไม่ได้แพ้ใช่ฮะยังไม่ได้แพ้นะครับ ยังสู้ได้ครับคือถ้าปล่อย late game ไปฮะแล้วเตียวหุยยังยังทำอะไรทางด้านของเตียวเซียนไม่ได้ครับแล้วโอกาสเตียวเซียนชนะยังมีครับโอ้แล้วตอนนี้ฮะ mana ไม่มีครับ จะกด ulti จะอะไรก็ยังไม่ได้ฮะคือ mana มันหมดครับโอ้แล้วลัดมาฟรีเลยครับจังหวะเมื่อกี้ฮะคือเตียวหุยเองกะว่าแค่แซวครับไม่ได้เข้าไปฮะเราแอบในพุ่มเลยครับ แอมบาบี้ตัดสินใจ warp หนีแต่ไม่ให้ warp ครับเข้ามาเอาในป้อมเลยโอ้แล้วจังหวะนี้ ulti ไว้แล้วก็เรียบร้อยครับนายหัวกล้วยครับเอาชนะหน้าแอมบาบี้ไปได้ฮะโอ้ตัดสินใจในเสี้ยววินาทีครับ โอ้เอาชนะไปได้จังหวะเมื่อกี้ฮะเรียบร้อยครับ สามต่อหนึ่งฮะโอ้แอมบาบี้ทำได้ดีแล้วครับถึงจะแพ้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าหัวใจครับ ชนะไปแล้วฮะ